มาต่อที่ EP 3 นะฮะ หลังจากเราเดินน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ เรา ควรแช่น้ำนะครับ แช่น้ำทิ้งไว้ อย่างน้อยต้องมี 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าท่านใดทิ้งไว้ 1 คืนก็จะดีนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะมาแต่งด่วนๆให้นะครับ ผมทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ขีดขอบข้างนะครับ <coughs> ขีดขอบข้างตะไบเทพนะครับ 2.5 มิลนะครับ นี่ใช้ 2.5 มิลก็พอนะฮะ อย่าให้มันกว้างมากนะครับ เพราะว่าพระองค์นี้พื้นที่ภายในรวม ภายในที่ล็อกแกนมันก็กว้างอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราทิ้งปีกไว้กว้างมันก็จะดูใหญ่เทอะทะนะฮะ 2.5 มิลกำลังดีนะฮะ นี่ ใช้ตัวขีดขอบข้างขีดเสร็จแล้วเราก็จะใช้เพลทนะฮะ <coughs> นี่ วัดเสากระดงขึ้นไปก่อน เล็งตรงๆ เอากันง่ายๆ เล็งดิ่งๆขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใช้ระยะ นะครับในเพจนะครับที่มีความสูง 5 มิลนะครับ วัดขึ้นไปนะครับ ความสูง 5 มิลนะฮะ นี่ มาร์กไว้นะฮะ แล้วก็ใช้จัว <coughs> วางจัวนะครับ วางจัว นี่ ได้จั่วแล้วนะครับ แล้วก็เลือกหัวบัวนะฮะ หัวบัวตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ <coughs> จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเราทำกัน บ่อยๆ ซ้ำๆนะครับ เพราะงั้นคลิปนี้ก็จะเน้นนะครับ เน้นให้เพื่อนๆรู้วิธีการเปิดบล็อกนะครับ และวิธีการดันนูนล็อกแกนนะครับสำหรับพระที่มีหน้าสูงขนาดนี้นะครับ นี่ นะฮะ ได้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเสริมบ่านิดนึงนะครับ นี่ฮะเอาตามที่เพื่อนๆชอบนะครับ เราสามารถออกแบบได้แล้ว ตอนนี้ว่าจะชอบแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วเราต้องแปะกระดาษกาวนะฮะ แปะกระดาษกาวด้านหลังนะครับ ถึงจะเลื่อยได้ดีนะฮะ ถ้าเราไม่แปะกระดาษกาวด้านหลังนะครับ เวลาเราเลื่อยนะครับ มันจะติด ใบเลื่อยนะครับ เพราะงั้นเราต้องแปะกระดาษกาวทุกครั้งนะครับ ถ้าจะเลื่อยนะครับ ถ้าท่านใดจะเจียนะครับ ก็คือเข้าเครื่องเจียได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปะกระดาษกาวนะฮะ นี่ ก็ค่อยๆเลื่อยไปนะครับ นี่ ถ้าถามว่าใบเลื่อยใช้เบอร์อะไรนะครับผม ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นนกเพนกวินเบอร์1นะครับ ใบเลื่อยตานกเพนกวินเบอร์1นะครับ ของเยอรมนีนะฮะ ค่อนข้างใช้ดีนะครับ ครับ คมนะครับ เวลาเข้านิ้วก็เข้าเยอะนะครับ นี่ โอเคนะฮะ ถึงขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆก็ลุยกันเองได้แล้วนะครับเพราะว่า จุดนี้ก็เราจะเน้นวิธีการ เข้าแกนการดันนูนต่างๆการเปิดบล็อกนะครับว่าเราจะ ออกแบบไปในรูปทรงใดนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆก็ นำทักษะสำคัญนะครับ ไปทำนะครับ โอเคนะครับจุดนี้เราก็แต่งปกตินะครับก็ลงตะไบหยาบก่อนนะครับ ลงค่อยๆไล่ไปนะครับ เนี่ย ก็ค่อยแต่งไปนะครับอย่ากดฝากระจกแรงนะครับเพราะว่า ฝาข้างบนฝามันได้ ผ่านการดันนูนที่ สูงมากนะครับมันทำให้อะคริลิก บางกว่าความเป็นจริงนะครับจาก1มิลมันก็เหลือประมาณ 0.7 0.8 ประมาณนี้ฮะเพราะว่าอะคริลิกมันยืดตัวออกนะครับเพราะงั้น เราอย่ากดแรงอย่ากดชิ้นงานแรงในการเวลาที่เราแต่งหัวบัว หรือว่าตะไบด้านข้างนะครับ ก็พยายาม safe นะครับ safe ไว้นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราทิ้งแช่น้ำไว้สัก2ชั่วโมง4ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยมันก็จะ สามารถแต่งหัวบัวได้ดีขึ้นนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ ผมจะใช้น้ำยานะครับน้ำยาประสานอะคริลิกเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช้กาว UV นะฮะจะใช้น้ำยาประสานอะคริลิก AEC Plus นะครับมันจะ ทำงานออกมาได้ดีนะครับเพื่อนๆมันจะลดการเกิดฟองใน งานของมือใหม่นะครับ มือใหม่ควรใช้น้ำยาที่มันแห้งช้าๆแบบ AEC Plus นี่แหละฮะ แห้งช้าช่วงเราโดนน้ำยาแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ จะเร็วกว่าขวดแดงนะฮะเพราะงั้นแนะนำน้ำยา AEC Plus ขวดสีฟ้านะครับ ให้นะครับ เนี่ยฮะ หัวบัวถ้าเพื่อนๆยังแต่งไม่เป็นนะครับก็ดูในคลิปเต็ม ทักษะการแต่งหัวบัวนะครับลองเข้าไปที่วิดีโอแล้วก็ เลื่อนดูนะครับเพื่อนๆต้องไขว่คว้านะครับ ไขว่คว้าหาความรู้นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ พื้นฐานนะครับในการเลี่ยมพระเพราะงั้นเพื่อนๆควรมีเวลาในการเลื่อนดูนะครับเห็นไหม นี่ นี่นะครับช่วงจั่วเข้ามาลักษณะนี้ช่วงบ่าประมาณนี้อย่าทิ้งบ่าไว้กว้างมากนะครับมันดูไม่สวยนะครับ บ่าแทงลึกมาแค่มิลหน่อยๆเองนะฮะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับไปใช้ทักษะ ที่เรียนมานะครับในการทำงานนะครับ ขัดกระดาษทรายนะครับเริ่มจากเบอร์320เบอร์600เบอร์1000นะครับแล้วมันจะทำให้เรา ขัดชิ้นงาน ทำให้เราปัดเงาชิ้นงานได้เงา เร็วมากขึ้นนะ กระดาษทรายมีความสำคัญนะครับ อย่ามองข้ามเลยนะโอเค เดี๋ยวเราขอตัดมานะครับ จุดที่เสร็จแล้วนี่ หลังจากปัดเงานะครับเราก็จะได้นี่ สวยๆเลยนะครับใสๆนะครับกับงานเลี่ยม เศียรครุฑที่มีจะงอยปากยื่นยาวๆลักษณะนี้นะครับอย่าไปกลัวทำไปเลยนะฮะ ครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ลองทำตามนะครับ หาอะไรมาเลี่ยมก็ได้นะครับสูงๆนะครับส่วนปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมที่ดันนูนมันพื้นฐานตั้งแต่ปั๊มที่เราปั๊มเหยียบนะครับที่สูบรถจักรยานยนต์นะครับที่เหยียบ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 เนี่ย ผมซื้อที่ตลาดนัดแค่100 เดียวเองนะฮะซื้อมาต่อแล้วก็เหยียบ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 จะเอาสูงขนาดไหนก็เหยียบเอานะครับถ้าเมื่อยนักก็ซื้อปั๊มแบบที่ผมถ่ายในคลิปนะครับก็จะเป็นปั๊มที่สูบรถ ฉุกเฉินนะครับ มันจะต่อเข้าที่เขี่ยบุหรี่ในรถยนต์นะฮะเพราะงั้นเราต้องซื้อหม้อแปลงนะครับที่มีความ 12 โวลต์ 10 แอมป์นะครับมาต่อและดัดแปลงนะครับให้มันสามารถใช้ในไฟบ้านได้นะครับเราก็จะได้ เครื่องมือในการดันนูนได้ดีนะครับ นี่ลักษณะนี้นะฮะ นี่ ใสๆเป่งๆกันเลยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับงานทุกงานไม่ว่ายากว่าง่ายนะครับถ้าเราทำได้ก็ควรทำให้ลูกค้านะฮะงานยากมันก็ทดสอบประสิทธิ ความสามารถของเรานะครับถ้าเราผ่านไปได้เราก็จะเป็น ผู้ที่ข้ามไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆอย่าละเลยนะครับควรทำทุกงานที่ลูกค้าเอามาให้และตกลงราคากันดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ